สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณศิริยา บัญญัติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าจุดแปด เลขที่เก้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณชพันธ์ บุรพา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าจุดแปด เลขที่ สามสิบหก คุณครูที่ปรึกษา คุณครูรำแพงขวัญยืน
วันนี้จะมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งทดลองเรื่องเปลือกไข่ไล่มด
ระยะเวลาที่ศึกษา เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สถานที่ทำการศึกษา บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสองสี่ศูนย์ ถนนพระร่วง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของชอล์กเปลือกไข่แปรรูปและชอล์กตามท้องตลาด เพื่อหาวัสดุธรรมชาติมาทดแทนสารเคมี เป็นสัตว์ที่อยู่ทุกที่และสร้างความรำคาญ เราจึงต้องหาวิธีทางแก้ไขโดยใช้สารเคมีมากำจัดแมลงซึ่งมีอันตรายและก่อให้เกิดโรคในภายหลังได้ เปลือกไข่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบ ซึ่งมีความเป็นด่างสามารถไล่มดได้ เปลือกไข่เราสามารถหาได้ง่ายมากจึงเหมาะแก่การนำมาเป็นชอล์กไล่มด
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เปลือกไข่ไก่ สอง ดินสอพอง สาม ปูนปลาสเตอร์ สี่ ไม้บรรทัด ห้า หลอดชานมไข่มุก หก สาก เจ็ด ครบ วิธีการทดลอง
หนึ่ง นำเปลือกไข่มาล้างทำความสะอาด ดึงเนื้อเยื่อออกให้หมดและมาทำความสะอาดอีกครั้ง และตากให้แห้งและนำมาบดให้ละเอียด
สอง นำดินสอพองมาบดให้ละเอียด
ข้อสาม นำผงเปลือกไข่สองส่วน ดินสอพองหนึ่งส่วน ปูนปลาสเตอร์สามส่วน ใส่ใส่น้ำและเทส่วนผสมลงในหลอดชาไข่มุก สี่ นำชอล์กเปลือกไข่และชอล์กตามท้องตลาดมาขีดลงบนพื้น
ห้า นำมดที่อยู่ตามบ้านและห้องครัวไปวางพื้นที่ที่เตรียมไว้ หก สังเกตผล และระยะเวลา ห้า สิบ และ ยี่สิบ นาที และบันทึกผล ผลการดำเนินงาน
ชอล์กจากเปลือกไข่ ในเวลา ห้า นาที มดจะเริ่มเดินออกจากพื้นที่ ในเวลา สิบ นาที มดบางตัวเริ่มเดินช้าลง ในเวลา ยี่สิบ นาที มดบางตัวเริ่มเดินช้าลงและหยุดนิ่ง
ชอล์กจากท้องตลาด ห้า นาที มดพยายามเดินออกจากพื้นที่ นาที มดเริ่มเดินช้าลง ยี่สิบ นาที มดเริ่มเดินช้าลง บางตัวหยุดนิ่ง สรุปผลจากการทดลอง
ชอล์กจากชอล์กเปลือกไข่และชอล์กตามท้องตลาดมีประสิทธิภาพในการไล่มดเท่ากัน ประโยชน์ที่ได้รับ
หนึ่ง ทราบว่าเปลือกไข่ไล่มดได้
สอง สามารถนำเปลือกไข่มาทำยากันมดไว้ใช้เองได้ สาม ประหยัดค่าใช้จ่าย
สี่ ได้ชอล์กไล่มดที่ไม่มีสารเคมี พวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องเปลือกไข่ไล่มดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ